สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามเช้าๆเนาะ บรรยากาศดีดีพี่น้องหลังฝนตก ต้นไม้ก็เขียวซุ่มซ่ำ ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่นะ อยู่บ้านนาโมงฝนตก อยู่บ้านห้วยปังบ่มีฝน ฝนตกพี่น้อง ฝนตกแล้ว ตก บ่าวไข่พันถิ่มเบิดเลย มันหกว่าซั่น พันถิ่มเบิดแล้ว บรรยากาศ อันนั้นก็ทุ่งนาพี่น้อง ทุ่งนา หากบ่แม่นทุ่งนาเฮาดอก ทุ่งนาเขาเจ้า นาปู่กับย่านะปู๊น อยู่โคกไกลๆพู้นพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามเช้าๆ เอฟซีบอกว่าข้อยมักแต่หมากลิ้นไม้นี่แหละว่าซั่น ข้อยมักแต่หมากลิ้นไม้นี่แหละว่าซั่น เดมาซ่านให้ยื้อกินโลดว่าซั่น มันใหญ่แล้วเด้นี่พี่น้อง เมื่อวานนี่มันยังน้อยๆหนึ่ง มื้อนี้มันก็ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้ว เอาบ่พี่น้อง สิปิดให้ สะออนเนาะ สะออนมันเป็นหลาย แต่ว่าบ่มีไผมัก บ่มีไผมักกิน บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศดีโพดโพ เป็ดตัวนี้คือปีกเตื้อยแต่เสะอยู่เนาะ นั่น มันว่าต้มเป็นโตโลด มันว่า แม้แต่ไก่ก็ยังขันแบบแซ่บนัวเนาะพี่น้อง น้องแคทคือฟังภาษาไก่ฮู้เรื่องจักหน่อยบัดสิว่า เว้าไปนี่แหละเนาะพี่น้อง เว้าไปซื่อๆ นี่แหละ เวลามันขันมันสิบอกว่า ออกเป็นโตโลด <laughs> บรรยากาศรอบบ้านบ่าวไข่ หลังฝนตกหนัก ฝนตกเมื่อคืนนี้ ฟ้าเหลื่อมฟ้าฮ้อง ฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้อง หญ้าก็สิป่งให้งัวกินอยู่ดอกบาดนี้ ฝนโหยเข้าในนาก็สิบ่เหี่ยวสิบ่ตาย บ่ฮู้ว่าฝนมันสิฮอดนาโคกหรือบ่เนาะ ตรงข้ามกับบ้านบ่าวไข่ ในหมู่บ้านนี่ก็สิมีบ้านหลังนี่แหละพี่น้องเอ้ย สวยกว่าหมู่ งามกว่าหมู่ บ้านหลัง หลังบักใหญ่ อันไปเส้นทางนี้ก็สิลงเฮือนพ่อมินนี่เนาะ เส้นทางนี้ก็สิลงมาเฮือนพ่อมินนี่ หมาก็เห่าเป็นตาย้านแท้ ปุกกี้ ปุกกี้ มาแล้ว หมาน้อยเฮา ปุกกี้ มาแม่ โล ปุกกี้ ปุกกี้ โอ้ หอมดอก บรรยากาศสดชื่น ต้นผักสะเม็ก ผักขะเม็ก กระท่อม กระท่อมมุงหญ้า อันนี้สิเป็นหลังบ้านเนาะพี่น้อง อันจานดาวเทียมนะ มีแต่จานซื่อๆดอกพี่น้อง บ่มีโทรทัศน์ บ่มีโทรทัศน์เบิ่ง บ้านอ้อมข้างอ้อมแอว ขีตะไคร้ก็มุงด้วยหญ้าพี่น้อง มุงด้วยหญ้า ขอบบุญขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่คอยติดตาม คอยเป็นกำลังใจให้น้องแคทตลอดมาเนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ที่คอยกดไลค์กดแชร์ และก็รับชมคลิปให้น้องแคทเนาะ ขอบคุณสู่ผู้สู่คน ขอบคุณทุกแรงใจที่มีให้คนไกลบ้าน ขอบคุณหลายๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้น้องแคทแหน่เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน บ๊ายบาย สบายดี